ก็นับเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตได้ร่วมกับทางสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยนะได้ร่วมกันจัดโครงการอบรมเพาะกายทุกวัยสดใสทุกวัน ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากสสสนะครับ ก็ทุกคนก็จะได้มีโอกาสเป็นผู้นำเครือข่ายนำเอาองค์ความรู้เหล่านี้นั้นไปใช้ในการออกกำลังกายให้กับตัวเองและ ผู้ที่ตัวเองได้มีโอกาสพบนะฮะจะได้เกิดความ นำเอาความรู้นั้นทำให้เกิดทั้งเรื่องของสุขภาพที่ดี แล้วก็ไปต่อยอด ซึ่งในเทรนด์ปัจจุบันนี้ เรื่องของการรักษาสุขภาพนั้นสามารถต่อยอดไปทางเรื่องของอาชีพและอีกหลายอย่างมากมายเลยนะครับหวังว่าโครงการนี้นั้นจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกหน่วยงานที่ได้มีโอกาสมาร่วมในโครงการนี้ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ ก็จบไปนะครับสำหรับโครงการเพาะกายทุกวัยสดใสทุกวันนะครับ ในวิทยาเขตของพัฒนาการของเกษมบัณฑิตนะครับ ก็ความรู้ที่ได้สำหรับวันนี้สำหรับนักศึกษานะครับ ก็ไปต่อยอด สำหรับการอบรมในขั้นต่อๆไปได้นะครับ ก็หลังจากที่นักศึกษาได้จบการอบรมนะครับ ก็หลายๆคนก็ได้รับความรู้ เพื่อที่จะไปสานต่อในวิชาที่ตัวเองเรียน และหลังจากที่จบมานะครับ ก็ฝากทุกๆท่านนะครับ โครงการอบรมเพาะกายทุกวัยสดใสทุกวันนะครับ เราจะมีอีกนะครับในวันที่ ครับ28 29 นะครับ กันยายนนี้ที่เดอะพิสิกนะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยได้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีนะคะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดนะคะก็มีหลายหน่วยงานที่มาร่วมมือกันจัดโครงการ เพาะกายทุกวัยสดใสทุกวันนะคะค่ะก็เป็นโครงการที่ดีมากนะคะคือฟังดูแล้วเหมือนมันไกลตัวเรานะแต่พอมาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นเราเลยล่ะนะคะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าความรู้เนี่ยได้เพิ่มพูนมากขึ้นก็คือเช่นรู้ว่าก่อนที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยเราควรจะทำ weight training ก่อนอะไรเนี่ยซึ่งอันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนนะเพราะฉะนั้นมาอบรมวันนี้เดียนก็ไปทดลองทำเลยนะคะแล้วก็ทำบนเตียงอย่างที่ว่าเนี่ยเพราะเราเป็นผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ย คือมันก็อยู่กับเราอะนะแล้วมันมีตั้งหลายส่วน อะไรหน้าอกหลังแขนขาอะไรเนี่ยแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ตระหนักถึงความสำคัญนะคะว่าเช่นก่อนที่เราจะออกกำลังกายนี่เราควรจะทำ weight training ซะก่อนอันนี้ไม่เคยรู้เลยเดียนก็เดินทุกวันนะคะแล้วก็เดียนก็คิดว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมี ภาวะสุขภาพที่ดี
สวัสดีครับ ผมบุญนินแก้วคำนะครับ มาจากโรงเรียนเกษมบัณฑิตมาจากมหาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับวันนี้ได้มาอบรมโครงการเพาะกายทุกวัยสดใสทุกวันนะฮะก็วันนี้ก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างก็จะมีเรื่องของการเล่น weight training โภชนาการอาหารในสำหรับ2วันนี้ก็มีความรู้ต่าง ๆ มากมายที่เขา ที่รุ่นพี่หรือว่าคนในวงการที่อยู่ในหรือว่าเป็นสมาคมเนี่ย มาแชร์และแลกเปลี่ยนกันนะเป็นความรู้ที่มีประโยชน์มากเลย แล้วก็สำหรับ2วันที่ผมมานี้รู้สึกว่าความรู้ที่ได้มาก็จะมีเหมือนความรู้ที่ผมมีอยู่แล้วก็อาจจะมีด้วย แล้วก็มีความรู้ที่ผมอาจจะยังไม่รู้ดีแล้วก็ได้ไปต่อเติมความรู้ตรงนั้นนะครับ สำหรับโครงการนี้ก็ขอบคุณ ทางสสส แล้วก็ทางมหาลัยเกษมบัณฑิต แล้วก็ สมาคมเพาะกายแห่งประเทศไทยที่ร่วมมือกันแล้วก็เกิดโครงการนี้ขึ้นมา ถ้าในครั้งหน้าอยากให้มีนะครับใน เรื่องของโครงการนี้ผมว่าเป็นประโยชน์สำหรับ คนทุกวัยดีที่ จะได้มีแบบเรื่องในการออกกำลังกายมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นสำหรับสังคมไทยก็ควรจะมีสิ่งนั้นเพราะว่าสังคมไทยก็เข้าสู่ยุคสังคมสูงวัยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรมีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ในนามของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต โดยศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ ขอชื่นชมและขอบคุณสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย รวมทั้งภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นสสส และก็สถาบันการจัดการกีฬาเพื่อองค์กรกีฬานะครับ ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับการพัฒนาสุขภาวะ ให้กับอาจารย์บุคลากรและก็นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตในโครงการ เพาะกายทุกวัยสดใสทุกวัน โครงการวันนี้มีประโยชน์ยิ่งครับ เชื่อว่าภายใต้ความสนใจของการสร้างเสริมสุขภาวะของประชาชน โครงการนี้จะเป็นหนึ่งในมิติในการตอบโจทย์ และส่งเสริมให้ผู้อบรมนะครับได้ไปต่อยอดในการขับเคลื่อนการพัฒนาสุขภาวะต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ